ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนตุลาคม วันนี้นะคะจะเปิดให้กับชาวมังกรนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีค่ะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ ต้องเลิกกันแล้วนะ ถ้าแค่มีปัญหากันให้ดูดวงคนมีคู่ไปก่อนนะคะ กองแรกตัวตนคุณ กองที่สองจะเป็นตัวตนของคนรักเก่าแล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ขึ้นเป็น The Devil ที่กลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีเหมือนกับเรื่องราวที่ขัดแย้งกันอย่างหนักนะคะ มีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ หรือว่าเป็นคนที่แอบทำอะไรลับหลังค่ะ ค่อนข้างจะ เอ่อ มีพลังงานด้านลบสูงนะคะ เมื่อเลิกกันไปเนี่ย มันก็เลยทำให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมตรงนี้นะ มาดูค่ะ พลังงานของคุณนะคะ เดทขึ้นมากลับหัว ถึงจะเลิกกันไปแต่คุณก็ยังเหมือนกับ move on ไม่ได้เต็มที่นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องสะเทือนใจคุณนะคะ มากมาย ทำให้คุณตัดไม่ได้นะคะ ตัดความสัมพันธ์เก่าไม่ได้ ยังคงเป็นแปดดาบค่ะ มีความเครียดนะคะ มีความไม่สบายใจ คุณเนี่ยยังไม่ได้มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าจะตัดสินใจเลิกกันไปนะคะ การให้ความยุติธรรมกับตัวเอง แต่คุณก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ดีนะ มีไพ่ The Hierophant ที่กลับหัวด้วย พยายามที่จะลุกขึ้นมานะคะ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะ ยังไงก็ต้องให้เวลาตัวเองนะ มาดูเขาค่ะ สามถ้วยกลับหัวนะคะ ตัวเขาเองอะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยแคร์ใครค่ะ คุณสองคนอาจจะคุยกันสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ หรือไม่ก็มีหลายคนนะคะ เข้ามาเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ มีไพ่อัศวินเหรียญนะเขาก็ move on ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไปแบบอย่างช้าๆนะ แต่เขาก็เอ่อเหมือนกับมีความหวังค่ะที่จะไปต่อด้วยตัวเองนะคะ หกคทาที่กลับหัวนะคะ แต่เมย์มองว่าเขายังไปไม่ได้ไกลอะค่ะ ก็ไม่ค่อยต่างจากคุณเท่าไหร่นะคะ เขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง หรือความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่ๆ มันก็ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีไพ่สิบดาบด้วย อย่างไรก็ตามการจบปัญหาโดยการเลิกกันเนี่ย น่าจะเป็นทางออกเดียวนะคะสำหรับเขา มาดูบทสรุปค่ะ คิงถือดาบกลับหัวนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยยังมีเยื่อใยต่อกันนะคะ ยังมีอะไรที่ เอ่อเปิดกว้างในความสัมพันธ์ยังมีข้อขัดแย้งที่อยากเคลียร์นะคะ กรรมมันก็ เอ่อยังไม่ได้ขาดจากกันซะทีเดียวนะคะ แล้วก็มีสีถ้วยกลับหัวแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีใครกลับมาขอโทษเนี่ยเมย์มองว่ายังไม่ไปต่อแน่นอนนะ แล้วก็มีคิงถือถ้วยนะคะ ลึกๆในใจยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ไม่อยากจะใช้คำว่ายังรักกันนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ยังมีความรู้สึกอะนะ แล้วก็มีแปดคาถานะคะ ในอนาคตนะคะ มีโอกาสจะได้กลับมาเคลียร์ใจแน่นอน แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะ ในส่วนนี้จะเป็น Oracle นะคะ เลิกกันใหม่ๆ บางทีก็ไม่ได้คิดถึงกันนะ แต่เดี๋ยวเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะ ทุกอย่างตกตะกอนก็จะรู้เองนะคะ มี romantic feeling นะคะ มี codependency แล้วก็มี getting to know each other อย่างที่เมย์บอกเลย อืม คุณสองยังมีเยื่อใยต่อกันนะคะ มันจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งแหละที่รู้สึกว่าขาดกันและกันไปไม่ได้นะคะ ก็จะมีการวนกลับมา ในอนาคตอะนะคะ
ก็ต้องยอมรับนะคะในข้อเสียของกันและกันให้ได้นะคะ ไพ่นะคะ Communicate clearly ค่ะ Yes แล้วก็ Trust นะคะ
ไพ่ออกมาทำนองเดียวกันหมดเลยว่าเดี๋ยวคุณสองคนเนี่ยจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจแล้วไปต่อด้วย แต่ก็ต้องมีความเชื่อมั่นในรักแท้นะคะ ถ้าอยู่ด้วยความหวาดระแวงไม่แนะนำให้กลับไปคบกันนะ ถ้าทำใจได้ยอมรับตัวตนของกันและกันข้อดีข้อเสียได้นะคะ ถึงจะไปต่อกันได้นะ บางทีอาจจะเลิกกันด้วยอารมณ์นะคะ เป็นไปได้สูงเหมือนกันเนาะ เพราะมีพลังงานเดวิลนะคะ
ได้ไพ่ Not the right time นะคะ เวลาของคุณสองคนจะมาถึงในอนาคตค่ะ วันนี้ถ้าใครชอบคำทำนายนะคะ พิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าอยากดูส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างค่ะ มุมซ้าย เขียนว่าชโยนะคะ underscore stone ถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์ก็สามารถแอดผ่าน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ เมย์ขึ้นให้ตรงต้นคลิปนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ